มาปิดท้ายกันที่ทองคำครับ ขออนุญาตลบเส้นเดิมก่อนนะฮะที่วิเคราะห์ไว้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้วิเคราะห์ไว้2แนวทางนะครับ เมื่อคืนวิเคราะห์จากราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่บริเวณกลางแม่น้ำ เมื่อคืนวิเคราะห์ไว้แนวทางที่1ว่าสามารถขึ้นต่อได้เลย หรือแนวทางที่2นะครับที่วิเคราะห์ไว้เมื่อคืนคือ หากมีการย่อลงมาแต่ไม่หลุดเส้นเหลืองสามารถเข้าเพิ่มได้นะครับ เช้ามานี้เปิดตลาดมานะครับเขาเลือกแนวทางที่2ที่วิเคราะห์เมื่อคืนนะครับคือมีการย่อลงมาก่อนบริเวณขอบล่างแม่น้ำนะครับ ย่อลงมาถึงเส้นเหลืองด้วยแล้วก็บิน ขึ้นไปบินจนทะลุ average point นะครับไปจนถึง resistance 1 average point กับ resistance support พวกนี้นะครับระบบคำนวณแนวรับแนวต้านมาให้ใหม่นะครับของวันนี้นะครับ มี average point อยู่ที่ 1854.20 นะครับมีแนวต้านอยู่ที่ 1860 1868 และ 1874 ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1846 1840 และ 1832 ตามลำดับเช่นเดียวกัน ข้อสังเกตนะครับเหนือแนวต้านที่2 resistance 2นะครับมี แนวต้านอยู่ที่ 1869.63 นะครับในขณะที่เหนือ support 2นะก็มีแนวรับอยู่ที่ 1840.97 ราคาตอนนี้นะครับ ขึ้นมาติดอยู่ที่ resistance 1นะครับสโตขึ้นสุดด้วยนะ ยังคงให้น้ำหนักไปทางขาขึ้นมากกว่าอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ติดแนวต้าน มีโอกาสที่จะย่อกลับลงมาทดสอบ ที่ average point อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะกลับขึ้นไป หรือนะครับหรือถ้าหากเขายืนเหนือ resistance 1 ได้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ได้เลยเช่นเดียวกัน เป้าหมายแรกอยู่ที่ resistance 2 นะครับ 1868.18 ถ้าเข้า buy เหนือ resistance 1 นะครับอาจจะใช้การหลุด resistance 1 เป็นจุด stop loss สั้นๆก็ได้ครับที่ประมาณ200จุดนะฮะ หรือถ้ารับความเสี่ยงที่หลุดเส้นเหลืองหรือหลุด support 1 ก็ ต่อรองได้นะครับประมาณ 1,500 จุดนะถ้ารับ 1,500 จุดได้ก็สามารถ ยืดมาเป็น stop loss ใต้ support 1 ก็ได้ครับ หรือถ้าหากว่าเข้าที่ average point นะแล้วมา stop loss ที่หลุด support 1 ก็ระยะไม่ถึง 1,000 จุดนะครับ support 1อยู่ที่ 1846.49 เบื้องต้นนะครับคิดว่าถ้าหลุดเส้นเหลืองก็อันนี้เริ่มไม่สวยแล้วนะครับแต่ใต้เส้นเหลืองมีแนวรับ เส้นประอยู่1แนวนะครับแล้วก็ใต้แนวรับเส้นประก็มี support 1อยู่นะฮะอ่ะไหนๆถ้าจะสู้ถึงนี้แล้วนะครับ สู้ถึงหลุด support 1เลยก็ได้ ประมาณ1845 stop loss ครับคำนวณเผื่อด้วย อย่าลืมนะครับ MM เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ Money Management นะครับออกหลอดให้พอเหมาะ กับพอร์ตตัวเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับเช้านี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ